วันนี้มีเมนูตำบักหุ่งพี่น้องแต่เช้าเลย ตำบักหุ่งกับผัดหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็มี ผักนอกบ้านจ้ะพี่ผักนอกบ้านงามงามพี่น้องเอามากินกับตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ นี่จ้าผัดหมูเนาะค่ะเนาะผัดหมูแซ่บแซ่บ อร่อยอร่อยวันนี้กับตำบักหุ่งนะคะ
ตายอีก
ตำบักหุ่งบักเฮจ้าตำบักหุ่งแล้วก็ มีไอ้ซุปบักหมี่พี่น้องซุปบักหมี่แซ่บแซ่บจ้า นี่ค่ะ ผัดหมูก็นะคะ กินอยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ หน้าตาสีสันเป็นแต่แซ่บบ่จ้ามีเสียงรบกวนแน่เด้อเขาเจ้าเฮ็ดปราสาทอยู่ในบ้านจ้า มันเปิดเพลงได้ยินบ่น้อพี่น้องถ้าได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินข้าวอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าค่ะ แซ่บแซ่บ
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาโลดจ้าอันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งติด เตือนด้วยนะคะเพื่อนๆที่ช่องของช่อพาแซบนัวค่ะ น้องใหม่นะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะวันนี้นะคะ กินอยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่ากินหลายคนอยู่จ้ามื้อนี้เนาะ แซ่บแซ่บค่ะ
กินมัน
ตอนนั้นเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะเฮ็ด
โอ้ย
ตอนเสร็จแล้วเนาะ
กินไหมอันไหน
แซ่บๆค่ะอิหยัง No no no
No no no
บ่มี
พ่อใหญ่เด้
หมดแล้วแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
หมดแล้วก็แล้ว
แซ่บๆอร่อยอร่อยจ้าเบิ่งแน่พุ่นน่ะโอ้ยกับข้าว ปิ้งไก่ก็มีพี่น้องปิ้งไก่ก็มีจ้ะปิ้งไก่ก็มี
เรื่องเราโทรมาเฮ็ด
แซ่บแซ่บ ถ้ามีก็มาแม่สิเฮ็ดให้ใส่กระติกน้ำ
ใส่ไว้
แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆเอ้ย กินอยู่ไฮ่อยู่นาตำบักหุ่งนี่รสเด็ด
บ่ได้ซื้อยากแล้ว
แซ่บ นะพุ่น
เป็นเหล่าโท
แซ่บหลายมึงนะคะ อร่อยอร่อยน่าทานมากๆนะคะ
เขาเจ้ากินหรอวะ
มีถ้ามีก็เอามาโลดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ อ๋อ <laughs> สืบแล้วโลด มาได้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกๆท่าน
เด้อมาเด้อ
ฝากด้วยนะคะ
ตาลยับไปแม่ตาล
ฝาก กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ช่องช่อพาแซ่บนัวค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะเพื่อนๆแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ อร่อยอร่อยจ้ะ แซ่บหลาย
แจ้งกับตาแล้ว
กินหลายแซ่บหลาย
ยังไหนอีกเมื่อไหร่เกลียด
นะคะ
จะค่อยเขียดอีหยัง
กินหลายคนค่ะแซ่บๆกินรสจ้า
วันนี้เป็นคนไทย
ใครชอบอะไรจัดเลยนะจ๊ะ กินหลายคนอยู่พี่น้องจ้ากินหลายคนอยู่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บจ้ะ บักหุ่งก็กรอบกรอบ
แกงยอดไว้ที่เฮาขึ้นมา
ว่าเป็นสาวน้ำ
ไปหาซื้อเห็ดมาจ้ะ <laughs> หาซื้อเห็ดใส่ฮะ แกงหน่อไม้
มันก็บ่มีเห็ดละบาด
มาจ้า
เห็ดจังได
แซ่บแซ่บ
เห็ดบ่มี
เออนั่นแหละทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้
ตลาดพุ่นแล้ว
กระดานมองพวกเขาไปพุ่น
อืม
แต่ว่าเขาเจ้ามายามบ่ายว่ามันติ
มันฝาง บ่าย
ยามมื้อแลงว่ามันติ
มันฝาง 3 โมงไปแล้ว
อืม
เอาไป
อร่อยอร่อยเอาเจ้เราสิซื้ออั่นเนื้อย่างมาสู่กินอยู่แหม ต้องแกงดอก
มันก็เฮ็ดหยังคะ
มึงดูพี่น้องแซ่บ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 เพิ่นสิซื้อเนื้อย่างเลี้ยงสิเลี้ยงเนื้อย่างมื้อแลง
อืม อืม
แซ่บแซ่บจ้าเพื่อนๆ
ว่ามือดีตัวนี้มือนี้เพิ่นสิมานี่ครับ
อร่อยอร่อยเพิ่นสิมาเอาอันนี้นำเด้
อืม มือดี
เอาเราเอาของเขาไป
มึงแนวพี่น้องตำบักหุ่ง ยั่วๆ กินหลายคนอยู่จ้าพี่น้องจ้าพุ่นกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าจ้า กิน แซ่บแซ่บจ้าอยู่สู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแซ่บหลายพุ่นกับข้าวก็หลาย ตำบักหุ่งอีสานบ้าน ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งจ้า ตาอย่าจ้ำแม่ล่ะ คุยเอา <laughs>
รอมาเฮ้อ
ก่อนมีแต่คนกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้าพุ่นน่ะเออหลายคนอยู่จ้า อีกผู้หนึ่งเขาเจ้าบ่ทันได้มาเนาะจ้ะเนาะ กินนำกันแซ่บๆจ้าคุยเอา แกงใหม่ๆร้อนๆแซ่บแล้วแกงหน่อไม้ ว่านั่นเราเนื้อนั่นเดือดๆแล้วก็ทิ่มลงเราบ่ต้องคั่วถ้ามันหลายสิคั่วได้อยู่
ตอนนี้ก็
ฮะ
ยิบตอนนั้นก็
หน่อไม้น่ะ
ซ้อน
อยู่ตลาดก็มี
แซ่บแซ่บจ้าหน่อไม้อันต้องหน่อไม้สด ไปแซ่บ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินอยู่
อ่าฮะ
แม่น
ทุ่งอยู่ไร่อยู่นาเด้อฝากเด้อจ้าฝากน้องใหม่หน่อยเด้อ
ไม่ตัวกันทั้งปลาพุ่นล่ะ
เนี่ย
เพิ่งเข้ามาทำนะคะ
อ้าวยางก็บ่นั่งกลาง
กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
มันเป็นจังไดคือบ่นั่งไกลลูกพี่ หึย่านบ่
เบิ่งแน่จ้าพูดหน้าตามาที่หลังเนี่ยน่ะเสียงดังเสียงดังจ้าขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ
เจ้าเนี่ยมึงหน้าตาเป็นตาย้านเอาอยู่
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อแมงวันก็สิมากินก่อนคน กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็จะเพิ่นก็สิเฮ็ดงานจ้า
เอาไว้จังเนาะ
บรรยากาศดีดีอยู่ทุ่งอยู่ทาอยู่ไร่อยู่นา นะคะ กินข้าวนำกันซุ่มกัน บักโม่ก็มีพี่น้องบักโม่ อาหารหวานๆนะจ๊ะ
อืม
แซ่บแซ่บจ้ะ
ตอนคู่กันบ่
เอาสู่บักหมี่ แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ กินจ้ะกินกินแซ่บหลายแซ่บหลายคุยคำใหญ่ๆ
ยังยอม บ่เบิดได้คาบของเขา ว่านี่เอาหลายโอ้ ว่ามันไปเพี้ยนมาวัน
แซ่บแซ่บจ้ะ
มันจะดีอยู่เลย
แซ่บหลาย
ยังยังอยู่นี่แกงหน่อไม้